รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับเราจะมาให้กำลังใจน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เขาต้องการกำลังใจมากๆชีวิตเขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเหตุเพราะว่าความประมาทของผู้อื่น วันนี้เราจะไปให้กำลังใจเขากันครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจกับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
เชิญครับ
ในบางครั้งชีวิตที่ปกติสุขของคนเราเกิดจุดเปลี่ยนขึ้นมาเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตของเราไปเลยก็ได้ จากชีวิตที่เคยมีความสุขแบบพอเพียงของคุณอภิวุฒิหนุ่มโรงงานที่กำลังสร้างครอบครัวอยู่กับแฟนมีลูกน้อยที่เพิ่งคลอดกับคุณย่าที่ดูแลเขามาตั้งแต่เล็กๆชีวิตต้องเปลี่ยนไปจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่แล้วเมื่อรถมอเตอร์ไซค์ชนอย่างแรงคุณอภิวุฒิได้รับบาดเจ็บหนักต้องนอนโรงพยาบาลนานถึง5 เดือน สุดท้ายขาไม่สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมกลายเป็นคนพิการต้องออกจากงานไม่อยู่บ้านมีเงินจากพ่อที่ไปทำงานรับจ้างอยู่ต่างจังหวัดส่งมาช่วยเล็กน้อยเท่านั้นเมื่องานไม่ได้ทำเงินเก็บที่มีก็หมดสุดท้ายด้วยความลำบากของครอบครัวและความพิการของสามีทำให้ภรรยาตัดสินใจขอแยกทางหอบลูกไปหางานทำในกรุงเทพ ในระยะเวลาปีกว่าชีวิตของคุณอภิวุฒิเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงรู้สึกตัวว่ากลายเป็นภาระที่ถูกทิ้งรวมถึงขาที่พิการติดเชื้อและคงจะต้องตัดทิ้งในไม่ช้าทำให้เขาเครียดหนักเกือบคิดสั้น แต่ได้สติจากคุณย่าที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เล็ก ทำให้เขาฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง และเมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังได้ทราบเรื่องราวจึงเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรสาครเพื่อเป็นกำลังใจและต่อยอดความหวังให้กับคุณอภิวุฒิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นี่แล้วมีใครอยู่ข้างในบ้างอ่ะ
ไม่มีแล้วครับมีผมอยู่เดี๋ยวย่าไปธุระครับ
อ๋อย่าไปธุระ
ไปงานใช่ครับ
อ๋อ
บางทีครับใช่ครับ
นี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่ปลายปี63ครับ
63
64 65ก็ประมาณเกือบ2 ปี
ใช่ครับ
เนาะ
ถึงตอนนี้เขาจะผ่านวิกฤตชีวิตไปได้อย่างไร ติดตามกันช่วงหน้าครับ เราได้ทราบเรื่องราวชีวิตที่เปลี่ยนไปจากอุบัติเหตุของคุณอภิวุฒิเสียทั้งงาน เสียทั้งขา เสียทั้งครอบครัว ชีวิตเขาจะกลับมาได้อย่างไร เราไปให้กำลังใจเขากันครับ
มันเกิดเหตุการณ์ไงขึ้นอยากให้น้องฮอนเล่าให้ฟังหน่อย
คือ ตั้งแต่ทำงานตอนแรกเลยก็คือแบบ ก็ดีคือทำงานเกี่ยวกับช่างคุมเครื่องครับบริษัท
ทำงานอะไรอ่ะ มีภรรยาหนึ่งคนแล้วก็ลูกหนึ่งคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกตอนนั้นกี่ขวบแล้วครับ
ตอนนั้น7 เดือนนึงครับตอนที่ผมเกิดอุบัติเหตุ
7 เดือนโอ้โห
ใช่
กำลังน่ารักมาก
ใช่ครับ
จากที่เราเกิดอุบัติเหตุแล้วเราต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลกี่เดือน
5 เดือน152 วันครับ
5 เดือน
ใช่ครับผ่าตัด18 ครั้งมันเละไปหมดแล้วคือ
เห็นกระดูกเลยไหม
เห็นเลยครับต้อง
เห็นกระดูกนะ
เอากระดูกออกบางส่วนเพราะว่ากระดูกมัน แหลกหมดเลยครับ
จากนั้นมาที่เราเกิดอุบัติเหตุแล้วเราได้ทำงานต่อไหมหรือว่า
ไม่ได้ทำเลยครับแล้วภรรยาทำคนเดียวแล้วคือเหมือนเขาก็แบบ ผู้หญิงคนใช่ครับ
เหนื่อย ทั้งเลี้ยงลูกด้วย
แฟนทำอะไรแฟนทำอะไร
ตอนแรกมาดูแลผมแล้วก็เริ่มมีขายน้ำขายปลาหมึกย่างขายอะไรพวกเนี้ยครับ
เขาก็ดิ้นรนหาเงินมาเพื่อดูแลเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายคือ
คือแบบเหมือนแบบ อย่างว่าคือ เขาห่างเงินคนเดียวเขาเหนื่อยคนเดียวด้วยครับแล้วแบบ
แล้วก็เลี้ยงลูกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็ไปไหนแล้ว
วันนี้ขอไป
ไปแล้ว
ใช่ครับไปทำงานเขา
คือ เอาไปจากเราเลยเหรอ
ก็คือไม่นี่กันเลยครับไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย
แล้วเอาลูกไปด้วย
ใช่ครับคือเด็กก็อยู่ผมไม่ได้อยู่ดีอ่ะผมยังติดเชื้ออยู่เลยครับ
ณปัจจุบันนี้เรามีตัวคนเดียว มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกท้อเหมือนกันพี่บางทีก็มีคิดแบบน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองเหมือนกัน มีเหมือนกันพี่แบบอยู่ดีน้ำตาก็ไหลออกมาแบบคิดไปแบบ
คิดสั้นไหม
เคยพี่แต่คือแบบกำลังใจครับก็คือมองหน้าคนข้างหลังครับ
เคยเหรอ
มีย่าถ้า
อย่างน้อยก็มีคนข้างหลังเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ที่เป็นกำลังใจให้เรา
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ถ้าไม่มีย่าอยู่นี้โอ้โหเราไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วนะ
ใช่ครับผมยังเคยบอกย่าอยู่เลยว่าเนี่ยตอนนี้ย่ายังอยู่แต่ถ้าวันหนึ่งอะย่าไม่อยู่อะ
แล้วผมจะเป็นยังไง
หนู ใช่ครับ
อืม
แล้วทุกวันเนี่ย เรา มีกังวลไหมว่าเราเนี่ยขาเราเนี่ย แล้วนี่ติดเชื้อด้วยนี่
ใช่ครับ
จะมีโอกาสที่จะต้องโดนตัดไหม
มีครับแต่
ตัดเพื่อรักษาตัวเราให้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาแล้วเวลาไปหาหมอเราจะยังไงเมื่อกี้ผมเห็นทางเข้าทางมาโอ้โห สะพานแล้วออกไปยังไงเนี่ย
อืม
มีใช้ไม้ค้ำไปได้แต่พอไปถึงสะพานอะต้องนั่งลงแล้วผมใช้ขา
คานเข้าขึ้นไป
ทัดขึ้นไปครับ
คือที่นี้ใส่จะเป็นที่ตาบอดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมมันไม่มีทางออกแล้วนอกจากที่นี่ที่เดียว
แล้วอนาคตต่อไปนี้เราจะทำอะไรยังไงอนาคตข้างหน้า
ใช่ครับ รอตัดขาครับแล้วก็ ใส่ขาเทียมแล้วก็ไปหางานทำ
ถ้าตัดขาอาจจะถ้ามีขาเจ็บจะเดินได้ใช่ไหม
ใช่ครับคือแบบ
ให้กำลังใจเราไหมคุณย่า
ให้ครับ
ให้กำลังใจคุณย่าพูดว่าไงให้กำลังใจเรา
มากเลยครับ คืออย่างน้อยเองก็อยู่ค่าคือเอง ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก
เอาละครับคุณผู้ชมครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นกำลังใจให้ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการมอบเงินให้ 10,000 บาทนะครับไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมพร้อมด้วยถุงยางชีพอีกหนึ่งถุงนะครับมอบให้
ขอบคุณครับ
บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับ
ครับผม ครับ
ทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ชั่วในพริบตาเดียวไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าชีวิตเขาจะต้องมาเป็นแบบนี้
แต่ชื่นชมเขานะว่าจากที่เขาคิดอย่างนั้นน่ะเขากลับมาเลยว่าเฮ้ย ถ้าเขาทำไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอาเปรียบครอบครัวคนที่อยู่ดั้งเบื้องหลังของเขาอ่ะก็คือคุณย่าอยากจะกลับมาเหมือนเดิม เมื่อเขาใส่ขาปลอมขาเทียมแล้วเนี่ย เขาสามารถที่จะออกไปทำงานได้
เพื่อยัง มีโอกาสไปหาอาชีพ
ใช่
ที่เป็นเงินเอามาเลี้ยงคุณย่า
เอาเป็นว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับเขาจะอยู่ตัวคนเดียวหรือว่าจะอยู่กับใครก็แล้วแต่กำลังใจเขาดีเขาสามารถดำเนินการชีวิตให้กับตัวเขาได้ดีในอนาคตข้างหน้าครับผมเอาละครับวันนี้ครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายเล็กๆ
ให้พวกเขามีความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวของคุณอภิวุฒิ พิษยิ่งศิลป์ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.